สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรภาพุชหารนะคะ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาหมู่สองปีสี่นะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาแนะนำขั้นตอนการเพิ่มสมาชิกในบทเรียนในโปรแกรม Moodle นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ คลิกเข้าสู่ระบบค่ะ ค่ะ มันก็จะขึ้น อันนี้ก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าเราเข้าสู่ระบบแล้ว เราก็คลิกที่รายวิชาของฉันนะคะ รายวิชาของดิฉันก็จะเป็นรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ทำการคลิกเข้าไปเลยค่ะ คลิกเข้ามาแล้วนะคะ นี่คือหน้าตาบทเรียนของดิฉันนะคะ ที่ดิฉันพัฒนาขึ้นนะคะ แต่วันนี้ดิฉันก็จะมาบอกขั้นตอนการเพิ่มผู้เรียนในบทเรียนของเรานะคะ ไปคลิกการเริ่มต้นการแก้ไขหน้านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าสมาชิกค่ะ แล้วก็คลิกคำว่า Enroll User นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ จะสังเกตได้ว่าบทเรียนของดิฉันนะคะ มีสมาชิกอยู่ สาม คนนะคะ ก็ถ้าวันนี้ดิฉันก็จะเพิ่มสมาชิกอีกนะคะ ก็ไปคลิกที่ Enroll User ค่ะ แล้วก็จะขึ้นรายชื่อให้เราเพิ่มผู้เรียนมากมายนะคะ สมมติว่าดิฉันจะเพิ่มนุชนาถนะคะ แก้ววันก็ทำการ Enroll ค่ะ อีกสักคนนะคะ อาจจะเป็นจิราพรจันหงก็ Enroll เข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วพอเราเลือกเพื่อนเสร็จแล้วเราก็ทำการ Finish Enroll User ค่ะ ค่ะ เพิ่มเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ สองคนนี้ก็คือนุชนาถแล้วก็จิราพรจันหงเพิ่มเข้ามาอีกสองคนนะคะ แสดงว่าบทเรียนของดิฉันตอนนี้จากที่มีสามคนก็จะเหลือ ก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกสองคนเป็นห้าคนนะคะ แต่ถ้ามีใครถามว่าถ้าสมมติว่าเราเพิ่มผิดคนล่ะ เราจะทำยังไง ง่ายนิดเดียวนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเพิ่มจิราพรจันหงผิด เราอยากเอาเขาออกจากบทเรียนของเรานะคะ ก็ทำการกากบาทตรงนี้ค่ะ อ่า แล้วก็คลิกคำว่าขั้นตอนต่อไป ป๊าบมาแล้วนะคะ บทเรียนของดิฉันก็จะเหลือเพียงสี่คน จิราพรจันหงก็ไม่ได้อยู่ในบทเรียนของดิฉันแล้ว ง่ายๆแค่นี้ค่ะ ค่ะวันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอการเพิ่มสมาชิกในบทเรียนในโปรแกรม Moodle เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ